สวัสดีครับวันนี้ผมจะมารีวิวเบลอานะครับ ก็ไม่มีอะไรมากครับ ต่อจากคลิปที่แล้ว ดูครับสภาพเก่าๆครับ ไฟเลี้ยวเป็นรูนะครับ หางปลานะครับ มีข้างเดียว ดิสหลังนะครับ ดิสหลังมันของ JR นะครับ เบรกกับเบรกไม่ค่อยอยู่นะครับ ล้อก็ล้อคนละสีนะครับ คาบูเดิมครับ สภาพเก่าๆ จากแยกขึ้นเต็มเลยครับ กันตกก็ขึ้นสนิมนะครับ คลิปที่แล้วมีคนบอกว่าวิ่งดีเปล่าครับ ผมก็ไม่รู้นะครับ เดี๋ยวผมจะลองวิ่งให้ดูก็ได้ครับ เอาถ่ายถือไว้ นี่แหละครับ ก็วิ่งได้แค่นี้แหละครับ รถซื้อแกงจะแรงได้ไง